กว่าจะเรียนจบ กว่าจะได้งานทำ กว่าจะผ่านรักแรกที่อกหัก กว่าจะอยู่ตัวในวันนี้ มันมีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย วันนี้ต้องเข้าใจอะไรบ้างแล้วนะ จะได้ใช้ชีวิตต่อไปให้ราบรื่นและดีขึ้น คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ สตรองสเต็ป Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ห้า ข้อคิดเมื่อฉันอายุ สามสิบ plus คิดว่าเริ่มต้นชีวิตจริงๆ มันน่าจะหลังเรียนจบนะ เพราะต้องได้ทำงานกับใครก็ไม่รู้ มาจากหลายที่หลายจังหวัด มีความคิดต่างกัน เพื่อนใหม่ก็ช่างแตกต่างจากเพื่อนสมัยเรียน ก็คงน่าจะเพราะในความเป็นผู้ใหญ่นี่แหละ ผ่านอะไรกันมาเยอะแล้ว พอทำงานผ่านมาหลายปี เรื่องที่เจอก็มีทั้งดีและร้าย บางเรื่องก็แสนจะเศร้า อย่างเพื่อนที่ชอบชอบกันก็เริ่มเปลี่ยนงาน ตัวเราเองก็เช่นกัน บางเรื่องก็สนุกอย่างไม่น่าเชื่อ มีวันที่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน เดี๋ยวนี้โลกมันหมุนไวจริงๆ พอก้าวเข้าปีที่อายุเข้าเลขสาม ความคิดหลายอย่างมันคงขมวดปมได้แล้ว มุมมองจากที่เคยมองอะไรแค่เปลือก ความคิดก็เริ่มเปลี่ยนไป ความสนุกแบบฉาบฉวย เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่มากขึ้น อยากได้สิ่งที่เป็นความจริง มีความสวยงามที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าเมื่อก่อน เอาว่าความคิดของคนวัย สามสิบ อัพ มันมีอะไรบ้าง โลกของฉันมันหมุนไปทางทิศทางไหนแล้ว ถ้าอยากรู้มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ข้อหนึ่ง คนคิดบวกน่าคบกว่าคนคิดลบ หลังๆ โอกาสที่จะพบเพื่อนสนิทจากวัยเรียนมีน้อยลงมาก ทุกคนมีภาระหน้าที่ มีงานและมีครอบครัวที่ต้องดูแล กลายเป็นว่าต้องหาเพื่อนใหม่ในที่ทำงานเอาเสียส่วนมาก พอเจอเพื่อนใหม่ที่มาจากหลายที่ก็ทำให้เข้าใจได้ดีขึ้นว่าคนที่น่าคบหามันคือยังไง คนแบบไหนที่แค่รู้จักก็เปลืองเวลาแล้ว สำคัญที่สุดการจะคบหากับใครสักคนร้อยทั้งร้อย ขอคนที่คบแล้วสบายใจ ไม่เห็นแก่ตัวจนเกินงาม และที่สำคัญที่สุด คนคิดบวกน่าคบหากว่าคนคิดลบ เพราะโลกของคนคิดบวกเขาจะมีเหตุผลมารองรับ มีตรรกะ มีปัญญาเป็นพื้นฐานของการพูดคุย คุยด้วยแล้วได้ความสบายใจ ได้สติในการใช้ชีวิต ตอนนี้ชอบแบบนี้แหละ ข้อสอง การให้เกียรติกันและกันสำคัญที่สุด พออายุเข้าในวัยกึ่งกลางของวัยเกษียณ มันเริ่มมีมุมมองอีกมุมโผล่ขึ้นมา การจะทำอะไรต่อมิอะไรในชีวิต ขอแบบสบายๆ ไม่ต้องเครียดมาก ไม่ต้องขนาดต้องพูดจาว่ากล่าวรุนแรงเพื่อให้ได้ซึ่งบางสิ่ง ขอสถานการณ์แบบมีการให้เกียรติกันและกัน ก้าวไปด้วยกันเป็นทีมเวิร์ก ในที่ทำงานสามารถหัวเราะด้วยกันยามลำบาก ยามทำงานพลาด และก็มาช่วยกันแก้ไขได้ ไม่ใช่ด่าว่ากัน โยนความผิดให้กัน เมื่อมันเกิดเรื่องแล้วก็แค่ต้องแก้ไขไม่ใช่แก้ตัว ขอแบบให้เกียรติกันในเรื่องชีวิตคู่ มีความสุขในวันเวลาที่อยู่ด้วยกัน สามารถพูดคุยกันได้ในทุกเรื่อง ขอชีวิตแบบนี้แหละ แค่นี้ก็พอใจละ ข้อสาม เพื่อนที่ดีและจริงใจจริงๆ มีน้อย ตอนสมัยเรียนมีเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมด มีหลายกลุ่มมาก ไหนจะกลุ่มติวสอบ กลุ่มเรียน กลุ่มเด็กกิจกรรม แล้วก็แก๊งเที่ยวกลางคืน แต่น่าแปลกพออายุมากขึ้น กลับใส่ใจแค่ไม่กี่คนที่จริงใจ สะดวกใจที่จะเล่า จะแชร์สุขและทุกข์ได้ทุกเรื่อง ความสนุกมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นอยากหาความจริงใจที่มาบนความสบายใจที่ได้คุยด้วย ส่วนเจ้าความรู้สึกคึกคะนองมันคงลดลงตามวัย ก็น่าจะว่าได้ เอาว่าชอบเพื่อนที่ดีและจริงใจนี่ล่ะ มีน้อยคนดีกว่าต้องฝืนอยู่กับคนที่หลอกลวงหรือหลอกใช้แหละนะ ข้อสี่ ช่างแม่ง เป็นคำที่ใช้บ่อยขึ้น ช่วงหลังด้วยวัยที่กำลังต้องทำงานหนักเพื่อสร้างรากฐานให้ครอบครัวในอนาคต เป็นช่วงเวลาที่ต้องปะทะกับคนเยอะมาก ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตผ่านเรื่องยุ่งยากมากมายมาได้ก็แค่ช่างแม่งมันไปซะก็จบ ขอโทษถ้าคำมันอาจจะไม่สุภาพนะ แต่คำนี้มันลงตัวทั้งการออกเสียงได้ทั้งอารมณ์ความรู้สึกตัดใจแบบทำใจแล้ว เป็นการปล่อยวางแบบแรงๆในโทนเสียง แค่เป็นสัญลักษณ์ของการวาง ในเรื่องที่ควบคุมมันไม่ได้ อันนี้แหละใช้บ่อยในช่วงนี้เลยล่ะ ข้อห้า ความสุขในการทำงานสำคัญมากๆหลายคนมักให้คำจำกัดความพวกเปลี่ยนงานบ่อยว่า อยากเปลี่ยนฐานเงินเดือนบ้าง พวกไม่มีความอดทนบ้าง และอีกสารพัดจะพูดถึง เขาบอกเลย ถ้ามุมมองส่วนตัว ถ้าที่ไหนไม่ชอบก็ไม่อยากทำ อยากอยู่ในที่ที่ได้เรียนรู้จริงๆ ที่ที่จะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างเต็มที่ เพราะบอกตามตรง คงไม่มีใครที่จะทำงานให้คนอื่นไปตลอดชีวิต เราต่างก็อยากใช้ชีวิตหาเงินเพื่อตัวเราและครอบครัวเอง ไม่ใช่จะต้องทำงานหนักเพื่อใครก็ไม่รู้ ได้ร่ำรวยอยู่แบบนั้น ก็คิดประมาณนี้แหละนะ และนี่ล่ะ เรื่องง่ายๆที่เรียนรู้จากเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทำให้เราเป็นเราได้ในวันนี้ วันที่เราเลือกเสพสิ่งที่ชอบและที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น วันที่มีความพึงพอใจเป็นเครื่องเลี้ยงดูชีวิตให้ดำเนินต่อไปได้ ความอดทนเรื่องดราม่าต่างๆก็ลดน้อยลงไปตามวันเวลา มีแต่ความจริงที่ชอบความจริงใจและซื่อตรงต่อความรู้สึกคนนี้เท่านั้นในวันนี้ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ